ไม่คบกับใครไม่ค่อยรู้จักใครไม่อะไรที่แบบว้าวๆแล้วนะไม่แบบไม่จำเป็นจะต้องมีเพื่อนมาก ไม่จำเป็นจะต้องแบบ อยากได้แสงมากอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมเจ๊จ้อ
เข้าใจค่ะ
ไม่ได้อยากได้แบบออกทีวีแบบทุกวันก็ไม่ได้อยากออก อยากไปหาอาจารย์เบียร์ไปออกข่าวกับอาจารย์เบียร์ไปกับอาจารย์เบียร์ได้แสงเยอะแยะก็ไม่ได้อยากออก หรือไปทำหน้าที่ที่เป็นทนายความจ๋าอยู่ในโลกของเราสั่งคนทุกอย่างก็ไม่ได้อยากได้อย่างนั้น หรือไปกับลูกน้องเยอะลูกน้องทุกวันนี้ก็โตก็ปล่อยลูกน้องไปใช้ชีวิตของมันส่วนตัวไปใช้ชีวิตครอบครัวไปไหนก็เรื่องของเขา ก็สบายไม่เอามาก็มี ใช้ชีวิตกับตัวคนเดียวให้มันได้ ครอบครัวอยู่กับครอบครัวก็ส่งเงินให้มีหน้าที่ก็ไปแล้วก็แยกออก จริงนะทุกวันนี้อยู่กับ FC มากกว่าอยู่กับคนอื่นด้วยซ้ำ ไม่ได้กระเสือกกระสนที่ต้องหาคู่ ไม่ได้กระเสือกกระสนที่ต้องหาเซ็ก ไม่ได้เสือกกระเสือกที่สนที่ต้องรวยหาเงินนู่นนั่นใหญ่โตไม่ปล่อยให้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเลย มันได้ก็เอา มันไม่ได้ก็ไม่ต้องพยายามคะยั้นคะยอ คนอยากจ้างก็ให้เขาจ้างเขาไม่อยากจ้างก็เรื่องของเขา ไม่ไปอวยไม่ไปโม้ไม่อะไรที่มันเนี่ยแต่ทุกวันนี้เน้นแบบสบายใจมีก็ทำไม่มีก็ไม่ทำ คิดอย่างเงี้ย จริงเราจะไม่เอาเรื่องของคนอื่นมาใส่ใจเราจนเกินไปก็ไม่ทำ
เปล่าช่วงทนายปลดทุกข์ทนายจะขี้ไง <laughs> ช่วงทนายปลดทุกข์ไม่ใช่คลายทุกข์
เหรอ
รู้สึกว่าทนายปวดขี้ป่ะเนี่ย
ไม่ปวดขี้แล้ว ขอของขวัญคูณ 3ได้นะ FC
ถ้าปวดขี้ไปขี้ก่อนค่ะ ไม่ใช่คลายทุกข์แล้วปลดทุกข์ปวดขี้ไง
ขอของขวัญด้วยฮะ3ดอกพี่คนละดอก
สามดอกลูกสาวของขวัญสามดอกลูกสาวดอกกุหลาบสามดอกลูกสาวแม่ อีกสองดอกค่ะขอบคุณนะคะ ทนายเขาน่ารัก ไม่เคยเจอตัวจริงก็น่ารักเขาสูงนะ
หล่อไหม
ถามว่าหล่อไหม
เสียอย่างเดียวแก่ไปหน่อยนึงไม่สเปค
ไม่ใช่ไม่ใช่แก่ตรงเนี้ยคือมันไม่ใช่สเปคอ่ะ
พอละอย่าย้ำ
เดี๋ยวรอแป๊บนะคะค่อยคูณสาม
ขอของขวัญอีกดอกหนึ่งครับอีกคนใหม่อีกดอกหนึ่งพี่อีกคนใหม่อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
ส่งให้ทนายอีกดอกฮะ
จะไม่ทันเร็วๆเร็วๆมันจะไม่ทันอีกดอกหนึ่งฮะคนใหม่ครับอีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งไม่ทัน
ส่งไหม
เอา อีกดอกหนึ่งครับไม่ทันเร็วๆอีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง
ส่งให้ทนายอีกดอกฮะ
ทันอยู่
อ๋อทันคูณสามจะแต้มคูณสาม
FC ก็ไม่ค่อยรู้หน้าที่นะเจ๊จ้อ ขอของขวัญคูณ3ด้วย FC เร็ว
ใครมีของขวัญก็เปย์ได้นะคะไม่มีไม่เป็นไรนะลูกสาวไงขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเขาให้เรามาเยอะแล้วไงเกรงใจเฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ๆแพ้เจ๊จ้อตลอด
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เกรงใจเขาให้คุณแม่มาเยอะแล้วไง นะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะแต้มคุณสาวสาวตอนนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ทุกวันนี้จ้อก็ไม่ได้คิดอะไรนะ ทนายเจ้ามีความสุขนะตรงที่แบบ ตอนเช้ามาแล้วไปกินข้าวซื้อของให้แม่อย่างเงี้ย ให้แม่เสร็จจับแล้วถ้าเรามีตังค์เราได้ของขวัญเยอะก็ไปซื้อของให้น้องที่โรงเรียนเงี้ยนะไม่ได้คิดอะไรมากนะ
เจ๊จ้อเวลาเราโตมาปัญหามันเยอะ
ปัญหาเยอะ
ผม จากคนธรรมดาเนาะก็ทุกวันนี้ก็ธรรมดานะก็ยังใช้ชีวิตธรรมดากินข้าวใช้เงินวันหนึ่งไม่ถึง500นะถ้าคนเดียวก็คือไม่เกิน300กิน2มื้อกาแฟแก้วหนึ่งมีแค่นั้นเอง ทีเนี้ยพอมันก็เริ่มโตเริ่มพอโตคนก็รู้จักเยอะ ทำอะไรพอเป็นคนสาธารณะทำอะไรผิดก็ไม่ได้นะเจ๊จ้อต้องระวังตัวมากๆเลย มีแต่คนคิดแทนเราอ่ะเราไม่ได้คิดเองอ่ะเขาคิดให้ คนที่คิดไม่ดีกับเราก็เยอะขึ้น คนรักเราก็เยอะขึ้นไหมไม่รู้แต่คนที่เกลียดเราก็เยอะ
โอ้ ทนายอย่าไปคิดมาก ถ้าเรานับถือศาสนาพุทธอ่ะ ทนายนับถือศาสนาพุทธหรือเปล่าคะ
นับถือศาสนาไหนไม่รู้พุทธก็พุทธ
นั่นแหละ
แต่ไม่ได้แบบนับถือแบบอ้อนวอนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีทาง
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ชนะแล้วผมทนายชนะแล้วนะ
ฮะ
อ๋อคุณแม่ชนะเหรอ
เออแพ้ทุกดอกเลย
ไม่ใช่เขาทำไมชอบปาดตอนคูณสามก็ไม่ให้
ไม่ใช่คือแพ้แม่จ้อยังคะแนนยังสูสีนะแพ้เอฟเนี่ยชนะกันอยู่วัน300-400อ่ะ
เหรอ
300-400หมายความว่ามัน400แต้มผม300กว่าแต้มอย่างเงี้ยมันภูมิใจ
อ๋อ เห็นมาคุยจ้อปาดมันก็เงียบกริบไปเลยวันนั้นชอบรอ6,000แล้วเอฟบอกไม่ไหวแล้ว <laughs> ไอเอฟเงียบ
มันมีคนไปชอบ นั้นก็เปมันเลยชนะมันเลยขิงคุยไง
เปล่าถ้าสู้กันจริงๆมันจะสู้ทนายได้ยังไงล่ะโอ้โหคนดูทนายเท่าไหร่
ก็ คนดูมัน6 คนมันชนะมันบอก
เปล่าถ้าสู้จริงมันสู้ไม่ไหวหรอกแหมมันก็เมาแต่ความสุขของมันไงเราเข้าใจหมดแหละแต่มันก็พูดอยู่นั่นเอง พูดอยู่นั่นแหละเราเข้าใจมันอยู่
อืม
ลูกชายหญิงแก้วเขา <laughs> ลูกชายหญิงแก้วที่หญิงแก้วก็ไปซื้อพนันต้องพันนั่นโน่น เสื้อมันที่มันขายได้นี่มันไม่ขายเสื้อแล้ว <laughs> ส่งอย่างกับกล่องผ้าคีริ้วน่ะมันคือไม่ทนาย กันกล้านะพวกนี้เนาะ แทนที่จะห่อแพ็คให้ดีนะหน่อยเนาะการกระทงการกระแทกใส่ไปดิ โอ้โหมันม้วนใส่ถุงใส่กล่องมันคือไหมล่ะ
มันทำมาเลยก็เรื่องของมันเถอะก็ไปด่ามันเอาเองแล้วกัน เราก็ช่วยชีวิตมันขายช่วยมันนะ
ไปลงไปรี่ก็ไปช่วยขายคนดูมันก็แค่นั้นนะ
มันไม่ได้มีอะไรที่มันว้าวอ่ะเข้าใจปะ ก็พยายามช่วยมันนะแต่มันไปของมันเองแบบนั้นอ่ะ ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่ช่วยมันก็ช่วยมันเต็มตามนั้นนั่นแหละ มีแต่คนดังนะช่วยมันนะ แต่มันแค่นั้นน่ะ
ใช่ มันก็นั่ง
ฮะ
<laughs> มันก็นั่งเก๊กรออยู่นั่นเอง ตอนนี้เขาขายพระแล้ว
มันไปสายมูเต
เราจะให้หญิงแก้วไปเช่าอยู่เนี่ย
มันไปสายมูเตลูมันบอกว่ามันได้เยอะกว่าไง
พระ เขาขายพระเขาโชว์เบานะเห็นไหม เขาว่าขายได้เป็นหมื่น ฉันก็ได้ ก็เอ็นดูมันไง เราก็เอ็นดูมันนั่นเอง แล้วก็น่าสงสารนะเราเข้าใจมันหมดเลย
ก็สงสารมันก็คิดว่าให้มันเป็นน้องเป็นนุ่งไปไม่ได้อะไร
เราเอ็นดูเราไม่ได้โกรธมัน แล้วก็ขำด้วยมันขำ
มันก็ทำหน้าที่มันขำมันคุยกับมันก็อีกแบบ feel นึงก็ดีอย่าไปคิดเยอะช่วยกันรู้จักกันก็
ด้วยมันเอ็นดูมันมันไม่ได้มีฤทธิ์อะไรกับเรา เราก็หยอกเอินมันไง
หวังดีต่อกัน ถ้าเราไม่คุยมันไม่แย่มันเราก็มีความสุขเนาะอย่างน้อยก็ได้
ใช่มันต้องกินยามันต้องกินยาทนายมันต้องกินยานะมันกินยาประจำค่ะ มันต้องเขาไม่เข้าใจมันนะ มันคิดเยอะ คนดูน้อยมันก็คิดเยอะ มันคิดเยอะคนมันดูน้อย
ไม่คือของมันอ่ะคนดูน้อยอ่ะมันก็ยังไรนะ1 คน 2 คน 6 5 คนมันก็ไรแต่ผมอ่ะถ้าต่ำกว่า300ผมก็ขี้เกียจละแต่หลังๆมาเท่าไหร่ก็ช่างแม่งเถอะอยากพูดอ่ะกูไม่หน้าที่พูดกูไม่ได้มีหน้าที่ต้องให้คนมาดูเยอะคิดแค่นั้นพอ แต่ตัวเลขเท่าไหร่กูไม่สนใจละ ช่างแม่มัน เจ๊จ้อเดี๋ยวจะ ไปเอารถไปล้างก่อน
โอเคค่ะ โอเคนะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ